สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีที่ฮักแพงสู่หม่องสู่บ่อนสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวโบว์.ชาแนล โอ้ พี่น้อง เจนิดเข้าป่าลิบๆ เขาสากันพี่น้องเอ้ย ว่าเห็ดออก มันออกอีหลีบ่ สาวโบก็เลยมาหา มากับสาวนิด ตอนนี้ก็อยู่ดอนบ้านฮ้าง ครั้งแรกของปีที่ออกป่า เฮ้ย ย่างมาฮอดป่ากะเมื่อยได้บาดนี้พี่น้อง แดดแดด สิได้หรือสิบ่ได้ สิสมคำเขาสาเขาลืออยู่บ่ คือเห็นแต่ออกในเฟซในไลน์ ในนี่สิมีอยู่บ่ บ่หลายก็เห็นดอกหนึ่งมันยังไคได้พอสิเขี่ย บ่เห็นพอดอกมันบ่จักบ่อนเขี่ยได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็นกระแดขึ้นมาดอกหนึ่งก็ยังไคได้ ฮอยเขาเจ้าขุด ไสบ่อนเจ้าเอาน่ะ ฮะ เขี่ยเบิ่งดู ขุดเบิ่งดู ฮะ เห็ดดังหมู เป็นอะไรเห็ดดังหมู บัดเขาเห็นคือบานขาวหุ่งอยู่ อ๋อ เห็ดอันนี้
นี่เด้
เขาเอิ้นเห็ดหยังวะ ลืมเลย แม่นบ่เห็ดดังหมู โอ้ย มันเน่าแล้วมันบูด มันเป็นอะไรนี่
กินแล้วมันเย็น
พี่น้องฮู้จักอยู่บ่เห็ด มันคือเป็นแนวนี้ หน้ามันคือเปื่อย
หน้ามันหวาน ขนมหมูกินได้ กินอยู่
เอ้า
หน้ามันปอดๆ ออกมา
เห็ดดังหมู
มันเดี๋ยวเอาได้สองหมู่สามหมู่นี่ก็มันออกเลย จะเอาเห็ดงามเลยเนี่ย มันออกแค่หนอกงามเลย
เขี่ยขุดเบิ่งดู เจ้าว่ามันออก
โอ้ย
เอาขุดบ่อนเคยเก็บเด้ ถ้ามันเป็นปวกอยู่ทางตลาด มีฮอยเขาเจ้าเขี่ยยังสัน ฮะ เจ๊ เห็ดยังสัน เห็ดยังสันเจ๊นี่ เจ๊ มาเบิ่งดูเห็ดยังอันนี้ เห็ดยังพี่น้อง เห็ดโคกบ่ เห็ดยังอันนี้ หืม
เห็ดดิน เห็ดอันโคก เห็ดสากหั่นแหละ
เห็ดโคกเห็ดสาก เอาบ่
บ่ได้สะแตกเด้อ
<laughs> เห็ดปวกพี่น้อง
เอากระโพด
ข่อยได้ในโพนนะ <laughs> ข่อยมานบ่พี่น้อง มานมานนะทุก
มันก็ยังน้อยเกินไปเนาะ
อ่ะ อีหล่าเอาเมือซะ
เก็บลำเขา
คนคือข่อยหากินบ่มานดอก เก็บลำเขา
เก็บลำเขานะคะ เขาเหยียบเลยนะ
เออ
ไปเบิ่งเขาลืมหม่องมันออกเลย
มันบ่ได้ลืมนะ แต่มันหักบ่เห็นแล้ว มันยังน้อย บ่จักคะแนนนี้บ่เห็นเด้ บ่ได้เขี่ย
ไปเจนิด โอ้ย มาหาเห็ด เพิ่นสิมาขุดจิหล่อ
มันก็บ่เห็น
เดี๋ยวไปเฮาก็ไปหาเลาะบ่อนเฮาเคยได้อยู่ไฮ่อยู่นาเฮา
ก็บ่เห็น
นี่ดอน ดอนบ้านห้างเด้ ไปบุญไผบุญมัน เมาะหาเห็ดก็ดิ น้อยก็เห็นคันมันได้บุญเจ้า <laughs> เนาะพี่น้อง ลูกอันสาวบ่าวโทมได้นะพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดปวก ลูกกับเมียบ่าวโทม น้ำห้วยพี่น้อง จนเต็ม ซำพอเขาเจ้าจั่งปล่อยพายประธาน น้ำหลายเลย ที่วัดเก่านั่นนี่บ่ ฮึกุฏิเก่าฮึอีหยัง คืออันเอิ้นหนองซิมหนองแสง
อันนี้หนองซิม อันนี้หนองแสง
นี่หนองซิม เทิงไปน่ะหนองแสง ได้ยินแต่เขาเจ้าเอิ้นตอนยังน้อยหนองซิมหนองแสง หนองซิมหนองแสงแล้วมันมีซิมอยู่ในนี่ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหนองซิม สงสัยมีแสงปรากฏการณ์ขึ้นมาก็เลยเอิ้นหนองซิมหนองแสง ฮะ ตะกี้มีเป็นบ้านคนบ่ ก็เลยมาเป็นบ้านฮ้าง เป็นหยังมันคือฮ้าง แต่คราวสมัยอันเฮายังเป็นลมอยู่ สมัยอันคราวอันฝรั่ง
ลบดินลบทราย สมัยพ่อแม่เฮาลบดิน
ขุดหลุมพุ้นบ่ ขุดหลุมปบเสิกปบเสื่อ
50 ปีได้ 100 ปีที่แล้ว เฮาเกิดได้
100 ปีกว่า
เคาะมาเคาะ
เคาะ โอ้ย มาหาเห็ดก็บ่ได้พอดอกพี่น้องเอ้ย ใส่จะได้หยังสนิท ใส่
ได้จิหล่อกับเห็ด
<laughs> อันนี้เห็ดจ้ะ
ปวก
<laughs> แล้วโลด บ่ได้กินดอกคันบ่ซื้อ
ซื้อก็บ่ซื้อแล้ว
คิดเห็นสมัยเฮายังน้อยเนาะ มาอาบน้ำ โอ้ย แต่กี้ น้ำสิว่าบ่ ส่ำทะเลสาบน้อยผู้แถวนี้ ยามน้ำมันขึ้น น้ำเต็มหมดแถวนี้ อันนาแนวโฮมเฮานี่ต้องเอานักเรียนมาเกี่ยว เพราะว่าน้ำท่วม
ดีจับพร้อม
มีปิงหลายอีก ยู้เฮือไปแล้วก็เกี่ยวใส่เฮือ ซ่อยกันหมดบ้านแหละ แต่กี้แต่สาวโบยังน้อย สาวโบก็เคยมาเกี่ยวเด้ มาเกี่ยวซ่อยเพิ่นตอนเป็นนักเรียน เพิ่นเอานักเรียนมาเกี่ยวข้าว ตอนสาวโบยังน้อยนี่ เล่นโพลองลงไปไต่น้ำ น้อยๆ นุ่งแต่ส้ง นุ่งแต่ส้ง เสื้อบ่ได้นุ่ง เพราะว่ายังน้อย นมก็บ่ทันมี
ยาวแล้วบ่น่ะ
หืม
เดี๋ยวมันกะละยาวแล้วบ่
ใกล้สิท่วมคันแล้วเนาะ กะละยาวแล้ว เพิ่นสิปลูกหยังเนาะมื้ออันปีนี้ หน่อไม้นี่ก็บ่ธรรมดาเด้ก่อน แต่คราวเฮาเกิดมาก็เห็นแล้วเนาะ ยังอยู่ยงคงกระพันเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมือง น่ะ หน่อไม้ตูดมันเจ๊สิเอา เอากะอย่าเนาะ ปามันซะ โอ้ หมากลำบวง ผู้ สุกเหลืองหุง หมากลำบวงเจ๊ อยากกินเลย เอาบ่ได้ มีแต่มดแดง สาวโบไปผ่านนะห้างมดแดง โอ้ย เมื่อย พอดีว่าตะเว็นแหย่ตา ย่างจนเช้าก็บ่ได้ โอ้ย เมื่อย อันนี้เฮือนอาสาวโบ เฮือนแม่กับพ่อ พ่อใหญ่แย้ม เฮือนย่าสาวโบพี่น้อง แต่เพิ่นเสียแล้ว เมื่อก่อนสาวโบมาขึ้นกินหมากอันต้นมอน ตอนสาวโบยังน้อย แต่เดี๋ยวนี้ต้นมอนตายกี่ดีเลย
บ่ได้ แล้วแต่ลูกไผ่เจ้า แล้วแต่ลูกไผ่เจ้าสองหมู่ข่อย
ได้แต่แม่อีบัว แม่อีบัวได้เห็ดปวกสองหมู่พุ้น เห็ดปวก
แต่มันดอกน้อย มันเฮาก็พ่น เฮาก็เห็นดอก เฮาเลยมา
หากะพ่นขึ้นจากขี้ดินน้อยหนึ่ง เหมาะเฮือนแนวโฮมเลยได้อพี่น้อง เจ้าเห็นยังเจ้าน่ะ แม่จะได้เห็ดปวก แม่จะได้เห็ดปวก แม่จะหากินมานได้
โอ้ย เมื่อยเดี๋ยวมากินน้ำแน่ขนมนะเฮ้ย แม่นบ่ถุงใหญ่ๆ น่ะ ฮะ เอามากินน้ำแน่ เอากี่ทีแท้
<laughs>
ไปเงินหมูยังให้กินมีหยังก็ได้ ห่วย ขนมถุงเดียวก็กี่ทีเงินก็บ่ซื้อน่ะ
บ่ให้
ขอกินแน่ ขอกินแน่ถุงใหญ่
เห็ดหยังอัน
ละเจอ
เห็ดหยังอัน
เล่นได้แล้ว
ขอกินแน่โซกถุงหนึ่ง
พัน
ขอกินแน่ถุงหนึ่งไอ้โซก
พัน
ฮะ บ่มีเงิน ขอกินซื่อๆ บ่ได้บ่ จะขี้ถี่ไรนะ โอ้ย มา 10 พันยังถุงบักใหญ่นะ
เบิ่งแน่ๆ เอามาให้กินแล้ว มาให้กิน
กินเลยอ้ายนี่ เจ้า เอามาให้ เจ้าไปเฮือนของคนเขาเจ้ากินยังงามคือกันล่ะ เจ้าจะบ่ได้กินหัวหน้าน้องหาม เออ โอ้โห โพดแล้ว ขนมถุงบักใหญ่ก็บ่ให้กิน ยังมาได้คือ 10 พัน 20 พันอยู่
มาขายถุงให้ 10 พัน ขายขนมให้ถุง 10 พันบ่โซะ
ขนมเพิ่นซื้อมาให้บักใหญ่ นั่น ผู้บ่าซื้อมาให้ยังจะมาขายต่อ มันโพดแล้วได้โชค
ขายต่อเฮา
โอ้ย ขนมก็ได้มา ครูบาซื้อมาให้ยังสิมาขายต่อให้อยู่ มากินอย่างสิ
เจนี่
โอ้ย สิกี่ทีแท้
จะมาเถียงเขากินขนมบ่เจ้านะ
แต่น้องหมูบักใหญ่ก็ยังให้ภาษาถุงขนมไม่น้อยสิห่วง
ค่ำแล้ว ไปไปมึงอะ
หมวยเข้าคอ แต่กินขนมก้อนเมื่อย ให้น้ำเย็นลงหาแม่มึงได้เห็ดปวก ป้าได้แต่เห็ดเถา แม่มึงก็จะดอกน้อยมาแรกมึงถามแกงเห็ดปวกรถมึง มึงก็บอกป้าเด้อ
ต้นหญ้าละ พันเข็ด คือหลายแท้นี่ โพดว่างัวแนวโฮม บ้านสีสว่างหลาย เฮือนยายสู้ยายมอนห่างหมดแถวนี้ เราคือไถไว เราบ่ย่านอันหญ้าขึ้นบ่
กล้า บ่แม่นกล้าได้มีน้ำนะ กล้าเราให้หนู
พูนกล้าทางพ่อ
เออ ไถเทิงก็มีน้ำนี่บ่แม่นได้เนาะ มันเป็นไฮ่นาสิ
บ่โทมนั่งกัน
บ่ไถน่ะบ่คิด
น้ำบ่ไผน่ะ คิวบ่ของไผ บ่แม่นเนาะ
ทึบมา ไถน่ะ
ไถนา ไถหุดนานะพี่น้อง